สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็จะมาเป็นการทำ font effect นะคะคลิปที่สองนะคะโดยที่คลิปนี้นะคะก็จะเป็นการเอาไฟล์วิดีโอนะคะใส่เข้าไปที่ตัว text นะคะหรือว่าตัวฟอนต์ที่เรา สร้างขึ้นมานะคะทีนี้ก็ลองเลือกไฟล์ภาพสวยๆขึ้นมาสักอันหนึ่งก่อนนะคะมาจาก background มาเป็น background นะคะอันนี้ภาพสวยๆเอามาจาก Pixabay นะคะรวมถึงคลิปวิดีโอที่จะใช้วันนี้ด้วยก็มาจาก Pixabay นะคะก็เอามาใช้เพื่อการศึกษานะคะก็ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ด้วยนะคะอ่ะแล้วก็พิมพ์ฟอนต์ลงไปนะคะเลือกที่ตัว T ตัวนี้ใช่ไหมคะแล้วก็พิมพ์ลงไปเลยค่ะนะคะเหมือนเดิมนะคะการเลือกฟอนต์นะคะก็คลิกคลุมทั้งหมดนะคะแล้วก็ อ่ะลองเลือกดูแบบนี้มันก็จะเห็นง่ายขึ้นนะคะอันนี้ให้เทคนิคไป คราวที่แล้วแล้วนะคะอ่ะก็เลือกฟอนต์ที่มีตัวหนาๆละกันนะคะแล้วก็ลองแถมให้ในคลิปนี้นะคะด้านบนนะคลิปที่แล้วไม่ได้ให้ไปเนาะนะคะนี่มันยังปรับได้นะคะนะเป็นตัว sharp ตัว sharp ตัวบางนะคะเป็นคลิป ตัวที่มัน strong ว่าจะให้มัน smooth นะคะอันนี้ก็ลองปรับได้นะคะนี่ขอเป็นแบบ strong แล้วกันแล้วก็ไปที่ move to นะคะ Ctrl T นะคะก็ขยายแบบง่ายๆขึ้นมา อันนี้อาจจะขอตัวโตหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะลองใส่ VDO เข้าไปข้างในนะคะทีนี้เทคนิคง่ายๆนะคะคืออย่างเทคนิคของคนอื่นอาจจะใช้แบบว่าการใช้แมสหรืออะไรก็ได้นะคะอันนี้ก็จะง่ายไปอีกแบบนึงเหมือนกันลองดูนะคะก็เดี๋ยวปลดล็อกก่อนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงกล่อง layer นะคะสังเกตว่าจะมีแค่สอง layer เท่านั้นนะคะตัวฟอนต์เนี่ยเราจะเรียกขึ้นมาเพื่อที่เดี๋ยวเราจะแค่โครงเขาหรือว่าขึ้นเป็นเส้น selection แค่นั้นเองนะคะก็กด Ctrl นะคะแล้วก็คลิกไปที่ตัว T ตัวนี้เห็นไหมมันจะขึ้นเป็นเส้น selection แต่ว่าตัวนี้เราไม่เอานะเราปิดตาไปก็ได้นะคะแล้วคลิกที่ layer background ของเราหรือตอนนี้คือ layer ศูนย์นะคะแล้วก็กด delete ที่คีย์บอร์ดได้เลยแค่นี้เรียบร้อยค่ะ Ctrl D ก็คือได้ไฟล์ที่เราจะใช้แล้วพูดง่ายก็คือเหมือนการเจาะ Windows หรือเจาะหน้าต่างนะคะแล้วเดี๋ยวก็ไฟล์วิดีโอมานะแสดงข้างในนะการเอาไฟล์วิดีโอนะคะเข้ามาใน Photoshop นะคะก็ไปที่ไฟล์ค่ะใช้ Import นะคะ Video Frame to Layer นะคะคือจะจะแปลง ไฟล์วิดีโอนะคะอ่าจะแปลงไฟล์วิดีโอของเราตัวนี้นะคะให้ให้เป็น layer เพราะว่า Photoshop ทำงานด้วย layer ใช่ไหมคะอ่าทีนี้เอามาสั้นๆแค่นี้ก็พอนะคะเครื่องใครไม่แรงพอลองดูนะแค่เอามาสั้นๆแค่นี้นะคะอ่าประมาณนี้นะอ่ากดโอเค ดูค่ะ มาสิบแปด layer ด้วยกันนะคะอ่าคลิก layer บนสุดไว้ก่อนนะคะเทคนิคง่ายๆนะคะเพราะว่าเวลาที่เรานำไฟล์ที่เราเตรียมมาตรงนี้มาไว้มันก็จะมาเรียงต่อด้านบนนะคะอ่ะใช้ Move Tool นะคะคลิกค้างนะคะคลิกค้างแล้วมาวางตรงนี้ค่ะมาปล่อยตรงนี้ได้เลย Control ลบนะคะ Control ลบลงมานิดนึงนะคะจะได้เพราะว่าไฟล์ที่เอามานี่มันใหญ่ อ่าทีนี้ลองจัดวางนะคะว่า อ่าจะเอาคุณฟลามิงโก้วางไว้ตรงไหนดีแล้วก็จะได้เห็นเอฟเฟกต์ด้วยอ่ะทีนี้ถ้าได้แบบนี้แล้วนะคะมันขาดขาดเกินเกินนะคะอย่าใช้ transform ตรงนี้นะคะให้ใช้ crop ค่ะ ดึงขึ้นแบบนี้ค่ะ คลิกค้างเราดึงขึ้นนะคะ คลิกค้างเราดึงขึ้น นะคะกด enter ตอนนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราจะลองเล่นกด move to แล้วกันนะคะ play save นะอ่าทีนี้ก็ไปที่ Windows นะคะ แล้วก็เรียกตัว timeline นะคะ Windows timeline มา เห็นไหมคะ เมื่อกี้มันมี สิบแปด ใช่ไหมคะ ตัวที่เป็นไฟล์ VDO เนี่ยค่ะ มันก็จะคือ สิบแปด เฟรมตรงนี้นั่นเองนะคะวิธีการเล่นนะ กด play ตรงนี้ก็ได้นะคะ ปุ่ม play หรือกด space bar ค่ะ แค่นี้เองค่ะ ง่ายๆ เรียบร้อยนะคะ การทำฟอนต์เอฟเฟกนะคะ ก็อยู่ที่เราจะเลือกคลิปมาแบบไหนนะคะ แล้วก็ฟอนต์ของเราเป็นแบบไหนนะ อย่ามาตกแต่งตรงนี้เพิ่มนะคะ แนะนำให้ตกแต่งไฟล์ตั้งแต่เริ่มแรกตรงนี้นะคะ เพราะว่าถ้าคุณมาตกแต่งไฟล์ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะเพี้ยนละ เพราะว่าตกแต่งหนึ่งครั้งเนี่ยไม่รู้ว่าตกแต่งไปที่เฟรมไหนมันจะกระตุก นะคะอ่าทีนี้นะคะใช้เวลาค่อนข้างเร็วนะคะ เดี๋ยวจะลองเอาเอฟเฟกต์มาใส่ในตัว shape ดูบ้างนะคะอ่าทีนี้ขอปิดไปก่อนนะคะ อันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่าทีนี้นะคะวิธีการปิดไทม์ไลน์ตรงนี้นะคะ ก็มาที่ปุ่มเล็กๆตรงนี้ คลิกไปเลยค่ะแล้ว close นะคะอ่า ขอย้อนกลับไปนะคะตรง อ่าประมาณนี้ก็ได้ค่ะนะคะ แต่ทีนี้เนี่ยเราจะขอเปลี่ยนฟอนต์นิดนึงนะคะ Ctrl T นะคะขยาย Enter นะคะก็มาคลิกตรงนี้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไม่ต้อง อาเจาะทะลุที่ฟอนต์ละนะคะ มีฟอนต์สวยๆให้เราไหมนะ พิมพ์เลยแล้วกันนะคะ โอเค อ่าขอเป็นฟอนต์นี้แล้วกันนะคะ ง่ายๆอ่าฟอนต์ไม่ต้องใหญ่มากก็ได้อันนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะให้เด่นที่ตัวคุณฟลามิงโก้นะคะ ใส่เอฟเฟกต์นิดนึง เอฟเฟกต์นะคะ drop shadow เข้าไปปั๊บเดี๋ยวโอเคนะคะ ทีนี้เนี่ย อันนี้เทคนิคที่ทำฟอนต์ นะคะ ตกแต่งฟอนต์ Text Effect พวกนี้นะคะ อยู่ในคลิปแรกนะคะ อันนี้คลิปที่สองอ่ะเทคเสร็จแล้วปิดตานะคะ มาที่ background ปลดล็อกค่ะ กดโอเคนะคะ ใช้ Quick Selection Tool นะคะ เครื่องมือเครื่องนี้ก็สอนไปในคลิปก่อนๆนะคะ ดูได้ นะคะ ก็เลือกพื้นที่นะ คลิกค้างไว้นะคะ อ่าทีนี้นะคะลองขยาย เราจะเอาพื้นที่ส่วนที่เราไม่เอานะคะอันนี้ก็เน้นความเร็วกับเทคนิคไว้ก่อนนะคะ น่าสังเกตนะคะ ตอนนี้มันจะเป็นเครื่องหมายบวก เรากด นะคะ alternate หรือว่าตัว alt นะคะ alternate ที่คีย์บอร์ดค้างไว้มันจะเป็นลบ ปล่อยมือเป็นบวกนะ โอเค ตอนนี้ลบก่อน เพราะเราจะเอาไปลบพื้นที่ที่เราไม่เอา เราไม่เอาส่วนขาเขาแล้วกัน นะคะ ก็คือไม่ต้องใส่วิดีโอเข้าไปตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้นิดนึงนะคะ เพื่อให้เกิดความสมจริง ก็ให้มันเป็นเครื่องหมายลบนะคะ คือตรงนี้มันจะลากก็ได้นะ แต่ว่าถ้าลากปุ๊บเนี่ยมันอาจจะไปกินพื้นที่อื่น เพราะว่า selection tool เนี่ย มันคือจะเลือกพื้นที่ที่มีสี เดียวกันนะคะ หรือว่าสีใกล้เคียงกัน อันนี้ค่อนข้างใกล้เคียงกันเนี่ย ถ้าลากเร็วเนี่ยมัน มันจะไปกินพื้นที่ตัวอื่นเยอะนะคะ อันนี้ปล่อยมือเพื่อที่จะบวก ให้ปากเขาเต็มๆนิดนึงนะคะ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ Control ลบนะคะ zoom in zoom out Control บวกเนี่ยนะคะ Control Control ลบ Control บวกนะคะ ลองใช้ดู จะได้ทำงานได้ ละเอียดมากขึ้นนะคะ ค่ะทีนี้ได้ตัวนี้แล้วนะคะ ขอกดตัว move tool ทิ้งไว้นะคะ play safe นะคะ เราก็กด Control แล้วก็ตัว J นะคะ Control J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 apan นะคะ Control J นะคะ เราก็จะได้ตัวนี้ขึ้นมาค่ะ ที่เรา selection ไว้เมื่อกี้นะคะอ่ะทีนี้เราได้ไฟล์ตัวนี้แล้วนะคะ แต่ว่าเราจะใช้เจาะทะลุ background นะคะ เหมือนกันกับฟอนต์เมื่อกี้เลยนะคะ ก็กด Control ค่ะ แล้วก็ไปคลิกที่รูป Flamingo นะคะ ที่เรา Control J ขึ้นมานะคะ ก็เรียกเส้น selection ขึ้นมานะปิดตาไปก่อนนะคะ แล้วมาคลิกที่ layer background กด delete นะคะ เรียบร้อยค่ะ เจาะทะลุแล้วนะคะ Control D นะคะ D select ทิ้งไป ทีนี้เนี่ยเราจะเพิ่ม ลูกเล่นนิดนึงนะคะ เราก็เราจะไม่ลบตัวนี้ทิ้งเนาะ เราก็จะเปิด Flamingo ขึ้นมานะคะ แต่เราจะมาลด opacity ตรงนี้ลง ให้เหลือสักอ่าแปดสิบแล้วกันนะคะ ให้เห็นวิดีโอวิ่งข้างในจางๆนะคะ เราก็เปิดตาฟอนต์ขึ้นมาเรียบร้อย เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใช้ฟอนต์ด้วยนะคะ อ่าคลิก layer บนสุดกด Shift นะคะ แล้วคลิก layer ล่างสุดนะคะ แล้วก็ใส่ล็อกไว้นะคะ หรือว่าลิงก์นั่นเองนะคะ เนี่ยค่ะ ทีนี้ใช้ Move Tool มันจะลากไปพร้อมกันสาม layer นะคะอ่าเหมือนเดิมค่ะ ไฟล์นะคะ import นะคะ วิดีโอ frame layer เข้ามาใช้ลายเดิมก่อนก็ได้นะคะ อ่าเอานิดเดียวก็พอนะคะ กดโอเค เรียบร้อยค่ะ คลิก layer โอ้ รอบนี้มา ยี่สิบเอ็ด คลิก layer บนสุดนะคะ แล้วก็ใช้ move tool คลิกค้างนะคะ แล้วก็ลากมาปล่อยตรงนี้ นะคะ Control ลบนะคะ แล้วก็ให้ดูว่าคุณฟลามิงโก้เนี่ย วิดีโอเล่นในตัวฟลามิงโก้น่าจะครบประมาณนี้ นะคะเราก็เหมือนเดิมใช้ crop อย่าใช้ Control T ตรงนี้นะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะไปกระทบกับ layer ที่เป็น ไฟล์วิดีโอนะคะ ให้ใช้อย่างนี้ดีกว่า แล้วก็เตรียมไฟล์มาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ Enter นะคะ ใช้ crop เสร็จกด Enter แล้วก็เลือก Move to ไว้ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ทีนี้ก็ไปที่ Windows นะคะ Timeline เหมือนเดิมค่ะ กด Space Bar หรือกด Play ลองเล่นดู เรียบร้อยค่ะ เทคนิคง่ายๆแบบนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเอาไปใช้งานทำงานกันได้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามคลิปต่อไปด้วยนะคะ ก็จะขอบคุณเป็นอย่างยิ่งนะคะ วันนี้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ